ครับ สวัสดีพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนนะครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธที่ 25 นะครับ พี่น้อง FC ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธที่ 25 ครับ มื้อนี้แนวทางของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะ มาแล้วเนาะครับเนาะ มาสายจักหน่อยครับ เพราะว่ามันเข้ามาห้างวดซ้อนแล้วนะครับ ที่มาสายจักหน่อย ครับ ตัวเลขแนวทางครับของเพิ่นเนาะ พี่น้อง FC <coughs> เอา ขออนุญาตกินน้ำแป๊บหนึ่งพี่น้อง <coughs> ครับพี่น้อง เปียอากาศ <laughs> ครับ แนวทางมื้อนี้เนาะครับเนาะ <coughs> ลาวพัฒนานะครับ เอาสิมาปังอีกบ่นะครับ แต่อาจารย์เพิ่นบอกว่ามั่นใจคักเด้พี่น้อง FC จังค่อยมาสายจักหน่อย ครับ เมื่อคืนก็ต่อสายคุยกันเนาะครับเนาะ กับท่านอาจารย์ก็ เพิ่นว่าเนาะครับ มันดังแฮงแล้วเดี๋ยวนี้ครับ ถ้ามันดังแฮงก็มีโอกาสตัวเลขนะครับพลิกได้เนาะครับเนาะ <coughs> ครับ ผลงานรอบที่แล้วนะครับ คลิปเลขที่แอดลงไปรอบมื้อวาน มื้อก่อนเนาะครับเนาะ ครับ เลขวินนะครับ ก็ยังอยู่คงที่คือเก่าครับ มีตัวมาเพิ่มเติมนะครับ เลขซ่อนแอบของเพิ่นนะครับ มีหนึ่งนะครับ พี่น้อง FC มีหนึ่งนะครับ มาเพิ่มเติมนะครับ <coughs> แต่ว่าเลขวินเพิ่นให้เป็นเลขวินสี่ตัวคือเก่าครับ เพิ่นให้เป็นเลขวินสี่ตัวคือเก่าครับพี่น้อง เอาตามต่อกันเลย แอดขออนุญาตเขียนก่อนนะพี่น้อง FC เพราะว่ามาจอดอยู่ปั๊มน้ำมันนะครับ ครับ สิเอารถไปเช็คอยู่อุดรนะครับเนาะ อยู่ในศูนย์นะครับ เพราะว่ารถของแอดมันฮ้อง มันฮ้องบ่เซานะครับ ก็เลยเอาไปเช็คเบิ่งว่ามันเกิดหยังขึ้นนะครับ หรือว่ามันให้โชคให้ลาภเฮา <laughs> งวดว่าหั้นก็ว่า 92 ครับพี่น้อง FC เข้าทะเบียนรถของแอดนะครับ ครับ วันพุธนะครับ ที่ 25 ครับ 25 ธันวาคมนะครับ ครับ ตัวเลขทั้งเบิดนะครับพี่น้อง เป็นชุดตัวตรงนะครับ แต่พี่น้องก็ต้องไปกลับนำครับ เพิ่นบอกว่าเป็นเลขตัวตรงครับ ถ้าบ่กลับนำก็ผิดพลาดได้นะครับพี่น้องซี่ ชุดจับคู่ ครับ เพิ่นสิบ่บอกว่าเป็นเลขลับวงในเด้อพี่น้องครับ แอดจะบ่เขียนอยู่ในหน้าปกว่าเป็นเลขลับวงในครับ แจ้งให้พี่น้องเขาทราบอีกเทื่อนึงนะครับ อาจารย์ว่าบ่ต้องเขียนก็ได้ เพราะว่ามันจะดังนะครับ ถ้าเราเขียนเป็นเลขลับวงในนะครับ ชุดจับคู่ตำลาวนะครับ ครับ จอดลงเลขให้พี่น้องเฮานะครับ เพราะว่ามันสายแล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ ช่วงนี้ก็ประมาณจักโมงแล้วพี่น้องซี่ <coughs> 8 โมง 9 โมงแล้วครับ วิ่งนะครับ <coughs> ครับพี่น้อง เลขวิ่งนะครับ อาจารย์นะครับ เพิ่นว่านะครับ อันเลขมานำกันนะครับ เพิ่นเลยให้เป็นเลขสามตัวเลยเด้อพี่น้องซี่ครับ แต่ว่าตัวเด่นตัวนั้นผู้ใดมักชอบตัวใดก็ให้จับกันเอานะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าตัดถิ่มบ่ได้นะครับ เลขวิ่งรอบนี้มีสามตัวครับพี่น้องซี่ บ่แม่นย่านหลุดเด้อพี่น้องครับ แอดลงตามให้เพิ่นให้มานะครับเนาะ ครับ วิ่ง 9 นะครับ วิ่ง 0 แล้วก็วิ่ง 1 ครับพี่น้องซี่ นี่คือตัวเลขของท่านอาจารย์ที่เพิ่นแอบไว้ก็คือเลข 1 นะครับพี่น้องครับ ระหว่างตัวเด่นของเพิ่นนะครับ มันติด 1 ติด 9 ติด 0 เนาะครับเนาะ ถิ่มบ่ได้นะครับ เพิ่นว่ามีโอกาสมาหลายนะครับ เราก็มีโอกาสมานำกันพร้อมนะครับ เลขวิ่งของเพิ่นนะครับ ครับ จับคู่นะครับ <coughs> เอาเลขวินให้พี่น้องเฮาก่อนนะครับ ชุดวินนะครับ เลขวินก็ยืนยันอยู่ตัวเก่าครับพี่น้องซี่ มี 8 มี 9 มี 5 มี 0 ครับ แล้วก็มี 1 นะครับ มาเพิ่มเติมนะครับพี่น้องซี่ เอาจับคู่นะครับ มีอยู่หกคู่นะครับ พี่น้องเอฟซี 90 นะครับ มาแล้วนะครับ พี่น้องเอฟซี 90 80 นะครับ 98 นะครับเนาะ 05 18 นะครับ 10 นะครับ เอามีอยู่หกคู่นะครับ พี่น้องเอฟซี ครับ หกคู่เน้นๆ นะครับเนาะ ครับ ยิ่งเข้ายิ่งระมัดระวังนะครับ พี่น้อง เพิ่นบ่ให้แอดเขียนว่าเลขลับวงในนะครับ บ่ให้เขียนว่าเลขลับวงในครับ ก็เว้าค่อยๆ สู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับ หน้าปกบ่ต้องเขียนเลขลับวงใน บ่ต้องเขียนนะครับเนาะ ครับ ผู้ใดมักชอบตัวใดนะครับ วิ่ง 9 วิ่ง 0 วิ่ง 1 นะครับ รอบนี้เนาะครับเนาะ ครับ เพราะว่าเพิ่นจับให้มาแล้วเนาะครับเนาะ นี่คือตัวเลขมีที่ไปที่มานะครับ ครับ แอดจะบ่ขีดเส้นใต้นะครับ เพราะว่าอาจารย์บอกว่านะครับ ไม่ขีดเส้นใต้นะครับ เพราะว่าคือจั่งรอบที่แล้ว ขนาดขีดเส้นใต้พี่น้องเฮาก็ยังบ่เอาอยู่ 92 นะครับ เด่นพร้อม ครับ รอบที่แล้วเด่นพร้อมครับพี่น้อง ที่อาจารย์สั่งเด่นเลยนะครับ ก็คือ 92 เพราะว่าเพิ่นให้เด่น 9 นะครับ กับอิหยังล่ะพี่น้องเอฟซี เพราะว่าแอดบ่ได้เอากระดาษสมุดข้อมูลเก่ามานำเลย <coughs> ไปพี่น้องเอฟซี มาเบิ่งแนวทางบัดนี้ ครับ วันพุธที่ 25 ธันวาคม 2567 นะครับ ชุดจับคู่ตำลาว อ.เวียงจันทน์นะครับ เอาเลขวิ่งนะครับ มี 9 มี 0 มี 1 นะครับ บ่ตัดออกเพราะว่าแอดลงตามที่อาจารย์ให้มานะครับ ครับ ถ้าผู้ใดฟังคลิปจบนะครับ จะเข้าใจนะครับ ถ้าผู้ใดเลื่อนคลิปผ่านบ่เข้าใจนะครับ กับตัวเลขแนวทาง ครับ ผู้ใดเลื่อนผ่านจะบ่เข้าใจว่า 1 มาจากไสเนาะครับเนาะ ครับ เพราะว่าเลขชุดวินนะครับ ที่ของท่านอาจารย์นะครับ เพิ่นนี่แอดคัดลอกไว้เนาะครับเนาะ ครับ จริงๆ แล้วนะครับ เพิ่นให้ คือจั่งแอดเขียนไว้เมื่อคืน เพิ่นบอกว่าให้จับคู่ 8998 8008 9009 0550 เนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นก็ให้เซียนนาดีติ๊กไว้ก็คือตัวตรงนะครับ เพิ่นจะบอกเป็นตัวตรงก็คือ 98 80 90 แล้วก็ 05 ครับ แต่พี่น้องเฮาก็อย่าลืมไปกลับเนาะครับเนาะ ครับ นี่คัดออกมาแล้วเป็นชุดตัวตรงนะครับ เลขวิ่ง 901 นะครับเนาะ ครับ ถ้าผู้ใดอยากได้เลขตัวเดียวครับ เพิ่นว่ามันสิมานำกันนำนะครับ ที่เพิ่นปล่อยออกมาให้แบบนี้นะครับเนาะ ผู้ใดว่าอยากได้เลขตัวเดียวหรือว่าอยากเก่งเกินนะครับ เพิ่นบอกว่าบ่มีทางนะครับเนาะ บ่มีทางเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าตัวเลขแต่ละรอบที่เพิ่นคัดสรรมาให้นะครับ ถ้าผู้ใดคอมเมนต์บ่ดีก็เพิ่นบอกเซียนนาดีบล็อกออกเลยเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าผู้ใดคอมเมนต์มาบ่ดีนะครับ เฮาให้โชคให้ลาภครับ เพิ่นบอกให้บล็อกออกเลยนะครับ คือจั่งคลิปที่แล้วนะครับเนาะ คอมเมนต์มา เอาให้โชคให้หมานกันสู่ผู้สู่คนนะครับ พี่น้องเอฟซี กับลาวพัฒนาของท่านอาจารย์ อ.เวียงจันทน์ครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านอาจารย์ อ.เวียงจันทน์นะครับเนาะ ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เซียนนาดีนะครับ ได้ลงให้พี่น้องเอฟซีเฮาครับ ได้เอาไปลุ้นไปเสี่ยง ไปเทียบไปเคียงนะครับ ทางช่องก็นำเสนอนะครับ ให้พี่น้องเฮานะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ พี่น้องเอฟซี เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ